สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันศุกร์ที่3กรกฎาคม2564นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามหาตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายนะครับเซียนสมชายเพิ่งก็บอกว่าสูตรนี้จะให้เต็มๆนะครับ คำว่าเต็มๆของเซียนสมชายจะได้ตัวเลขโชคลาภตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ เพื่อตัวเลขของเซียนสมชาย อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะให้เต็มสูตรเลยแม่นบ่
เตรียมสูตรก่อนแล้วค่อยตัดเอา
เดี๋ยวขออนุญาตสก่อนก่อนสิไปเบิ่งสูตรเลขเพราะว่าเฮาสิเว้าเรื่องปลาค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็สำหรับปลานะคะ ท่านผู้ชมสำหรับผู้ใดที่ ติดต่อปลามานะคะ ถุงหนึ่งนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ หลายตัวอยู่ค่ะถุงบางใหญ่เนาะเพิ่นขาย100ก็จริงอยู่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าค่าจัดส่งท่านผู้ชมต้อง จ่ายเองเนาะ รวมค่าจัดส่งก็ น่าจะไม่เกิน50 บาทนะคะ เดี๋ยวจะให้สมชัย ไปส่งให้นะคะท่านผู้ชม ก็จะประมาณ150 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะคะปลานี่แห้งดีค่ะท่านผู้ชมตากแดดนะคะ ตากแดดเอาไปทอดกินกับส้มตำก็ได้นะคะ หรือว่าจะ กินกับข้าวต้มเนาะ อร่อยอร่อยค่ะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าปลาอะไรนะปลากระบอกเนาะถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ
ถ้าเป็นภาษาไทยปลากระบอก
จะเป็นปลากระบอกนะคะอัน
แต่ภาษาลาวเราก็เรื่องปลาขาว
ค่ะท่านผู้ชม อันนี้การเหลือบ่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า มีคนที่สั่งจากเมืองนอกอยู่10 ถุงพร้อมนะคะ แล้วก็มีคนโทรมาสั่งเจตังคันไผอยากสั่งก็ให้ทักทาย add ไลน์มาเบอร์เจตังเดี๋ยวเจตังจะเอาเบอร์ให้สมชายนะคะ add ไลน์มา 0852470047 นะคะสำหรับปลานะคะ เพราะว่าเพิ่นหาเองแล้วก็แฟนเพิ่นเป็นคนคั่วแล้วก็ ตัดหัว ออกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาขี้เอาหยังออกตากแห้งเพิ่นแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยนะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ แซ่บบ่แซ่บท่านผู้ชมก็ลอง ทดสอบซื้อไปซิมเบิงเด้อนะให้หนาหน้าผู้ใดลกกะไปดำหน้าคือเจตังตอนนี้สั่งมาเลยแซ่บแซ่บเจตังซิมแล้ว confirm นะคะ แซ่บซัว <laughs> แซ่บอยู่นะคะแซ่บอยู่นะคะ นี่คนตัดหัวออกอย่างดี เรียบร้อยสวยงามนะคะ ปลากระบอก
เหลืออีกอยู่ประมาณ10กว่าถุง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ 10 34ถุง
ตอน ค่ะ ถ้าไม่รวมกับคนที่จะเอาที่เมืองนอกเนาะ
ครับผม
เพราะว่าคนที่อยู่เมืองนอกเขาสั่ง10 ถุง ไม่รู้ว่าดูคลิปอยู่หรือเปล่า ถ้าดูคลิปให้ add ไลน์มาหาเจ๊ตังใหม่หน่อยเด้อเพราะว่าหาไม่เจอ มันหลายคนมันทักมาแล้วมันหาไม่เจอนะคะ ก็ช่วยทักมาหน่อย ถ้าใครอยากอุดหนุนสมชายนะคะท่านผู้ชม ใครซื้อเยอะก็มีส่วนลดนะคะ แต่ว่าถุงเดียว 150 บาทพร้อมจัดส่ง ถ้า2ถุงขึ้นไปมันก็จะมีส่วนลดของค่าจัดส่ง เดี๋ยวจะให้น้องเข้าไปเช็คดูอีกทีนึงนะคะ โอเคนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดไลน์จะต่างมาเด้อ 0852470047 นะคะ เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิมาขอตัวเลขกับเซียนสมชายได้อท่านผู้ชม
เอาสูตรเต็ม
สูตรเต็ม
อย่าลืมอุดหนุนน้องนะคะ
ข้างบนนะครับข้างบนก็มีตัวจับมันมี4มี5มี6ตัวที่ว่า25งวดหลุดงวดเดียวมันทำผลงานในเบิ่งเมื่อกี้กับงวดที่25 งวดนี้26
ค่ะ
เป็นงวดที่26แม่นบ่
งวด26นี่แหละตัวจับมันก็มี6 7 8
ค่ะ
ตัวเน้นมันที่ให้เน้นก็คือว่าทางเที่ยวมัน
ทางเที่ยวมัน
ทางเที่ยวมันสิลงมาลักษณะนี้นะมันสิมามันสิไปลักษณะนี้
เราดังๆในสมชายพอดีว่าบ่ได้เสียบไม้แฟนคลับว่าให้เราดังๆ
ทางเที่ยวมันส่วนมากมันสิลงมาปองนี่หลายหลายกว่าฟังทางนี้ตัวกลางนี่หน่อยสิมา
ค่ะ
ครับ
นี่ทางเที่ยวของมันส่วนมากสิลงตัวนี้
ซ้ายขวานี่แหละเนาะ
ซ้ายขวา
ส่วนมากกสิปองซ้ายขวานะคะท่านผู้ชม
เลขจับคู่ เดี๋ยวผมเฮ็ดสถิติมาให้เบิ่งอยู่มื้อนี้
ค่ะ
เลขจับคู่ก็มีนี่แหละ46 47 48
ค่ะ
56 57 58 66 67 68ผมเลือกสีตัดออกก็คือหลักที่ติด7
ค่ะ
ตัดออกไปซะยกเว้นตัวนี้ลองเอาไปวัดดวงลองเบิ่งเพราะ
ครับ
ในปีนี้มันท่านไหนมา
ครับ
มันท่านไหนมาอยู่ ซุมนี้ก็ตัดออกไปซะ ยกเว้นตัวนี้เอาไว้เสิร์ฟไปเบิ่งก่อน
ค่ะ
ตัวเน้นนะผมในข้างบนมีอยู่2ตัวนี้
โอ้วงสีเขียวนี่บ่
สีเขียวนี่
ครับ
ผมเน้นผมมักของผมนะ
46กับ48
ผมมักอยู่2ตัวข้างบนก็คือ ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวร่องลงมาก็คือตัวติด8นะ
อ๋อ58 68 56 เลยครับ
ผมที่มัก ฮะวงกลมไว้อยู่
56ก็ยังวงกลมอยู่
ตัวรองบ่
แต่หักตัวร่องไว้ก่อนนะผมมักก็คือ
อ๋อเป็นตัว
สีเขียว
ตัวนี้
รองเนาะ
ตัวเด่นสีแดงตัวรอง
ตัวเด่นมันคือ2ตัวนี้
ครับครับ
นี่แหละตัวร่องมัน
ค่ะ
มีอยู่ซ้ำนี่แหละ ผมที่เน้น6 กับ
56 58 68
8นะ
ครับ
เน้น6กับ8ค่ะท่านผู้ชม
เน้น 6กับ8ข้างล่างผมให้8กับ0เพราะว่า8ในสูตรเซตมาอยู่นี่4สูตร อันนี้มันบ่แม่นสูตรเดียวกันเด้อค่ะกับตัวเนี้ย
ครับ
ค่ะ
แต่มันเฮ็ดออกมาน่ะมันมาลงคือกัน
ครับ
ที่ผมว่ามันโดดไปได้ก็คือสูตรตัวนี้
ทุกครั้งที่ทำมันก็คนละสูตรใช่ไหม
แม่นครับ4สูตร4อันเนี่ย คนละอันเฮ็ดบ่คือกัน เฮ็ดบ่คือกันแต่มันหักมาตกลงคือกันกับตัวนี้
อ๋อ เอาแน่ๆคือแบบว่าบนนะมีสองสูตรล่างก็สองสูตร
อ๋อ
แม่นครับ แต่สูตรนี่มันดิ้นได้ที่ผมบอกว่ามันดิ้นนั่น มันประดันมาตรงกับตัวนี้พอดี
ค่ะ
ผมเลยฟันให้6กับ8นี่แหละตัวนี้คือกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมกับหัวมันสิมาบนมาล่างเพราะว่ามันดันตรงกันพอดีเนี่ยแต่ผมเลือกเอามาจับใส่ราง
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละผมมักตัวนั้นมันผมมัก8กับ 0ตัวจับมันก็นี่แหละ
ค่ะ 68
68 69 60
ค่ะ
78 79 70 88 89 80ตัวจับที่ผมมักให้ผมมักให้นี่แหละที่ผมวงให้แต่ผมเน้นไปทางศูนย์เรื่องว่านี่ผมมัก
ค่ะ เน้นที่สุด 6
ครับ
ศูนย์
อ๋อ
ข้างล่างหรือสิบนกับบ่ล่างกับบ่ฮู้แหละแต่ผมเฮ็ดได้ล่างอะนะแต่
สำหรับแนวทางล่างเนาะ ครับ
ค่ะ
ผมมักไปทางศูนย์ได้งวดนี่ถ้าแม่นซื้อนะ ซื้อเลขติดศูนย์ไว้
ครับ
นี่แหละตัวที่ผมมักข้างล่างก็คือวงให้นี่แหละ
สามตัวนี้เนาะ68 60 80ครับ
อืม ค่ะ
มีนี่แหละที่มักบัดที่นี่ผมจะให้เบิ่งทางเที่ยวของข้างบน ในสูตร26 25รุดเทื่อหนึ่งนี่งวดที่26มาลุ้นกันว่ามันสิเข้าบ่
ครับ
แต่ผมจะให้เบิ่งทางเที่ยวมัน
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงถ่ายรูปกันไป
ครับ
โอเค โอเคค่ะ
เบิ่งทางเที่ยวเนาะ
นี่ผมเฮ็ดสถิติมาให้เบิ่ง
ดูสถิตินะคะท่านผู้ชม
ตั้งแต่เริ่ม64มาเลยตั้งแต่เดือนหนึ่งพุ่นนะ11เดือนหนึ่งมาผมเฮ็ดได้7ได้8ได้9มันไปปองทางผีงวดแรกอ่ะมันไปทางผี
ค่ะ
มางวดต่อมา วันที่10เดือนหนึ่งคือกันนั่นแหละแต่วันที่ 16ปองมันมาออกทางนี้
ค่ะ 0
บัดที่นี่มันก็มาตลอดเลย ยิ่งมาตลอดเลย
อืม
อื
ยิ่งมาตลอดมันสิมารุดไปฟังทางนี้
ม ค่ะ
เทื่อหนึ่ง
เออมองกลางมันบ่ค่อยออกเนาะสมชาย
นี่มองกลางมันบ่เที่ยว
โอ้ทางเที่ยวบ่เที่ยวเลยเนาะ
บัดที่นี่มีหลุด25งวดเนาะที่บอกว่ามันหลุดงวดหนึ่งเนี่ยนี่มันหลุดงวดเนี่ย
ค่ะ
ที่มันบ่เข่าเลยนี่มันมาออก5
ค่ะ
7 9เนี่ยมันบ่เข่าเลยมันบ่มีเลย
ค่ะ
ครับ
มันบ่มีจักตูเลยข้างเฮาเนี่ยบัดที่นี่มันก็มานี่7 8 9มันก็ออกนี่เด้9 7 2นี่เด้7 นี่มันเข่า
ฟอง
อืม
ลัก10เนี่ย
ค่ะ
ครับ
นี่มันเข่าลัก10งวดนี้ได้8ได้9ได้0 8ที่ผมบอกว่ามันโดดมันบ่เคยโดดไปลักลอยเนี่ยมันก็โดดนี่
โดดได้นี่เนาะโดดมาหลัก
อืม
มันโดดลักลอย
ลอย ค่ะ
อันนี้คือการได้7ได้8ได้9เนี่ย
7
7นี่ก็เข่า มันอยู่ลักหน่วยนี่
7หลัก หน่วย
นี่งวดนี่ที่มันได้นี่ งวดที่26 มา
อันนี้คืองวดที่26
งวดนี้ละงวดสิออกนี่ละ
สรุปเอ็ดมา 26งวดมันหลุดไปงวดหนึ่งเนาะ
เออ 25 นี่งวดที่26
แม่นครับ นี่งวดที่26มาลองว่ามันสิเข่าบ่
หลุดไปงวดหนึ่ง
ที่ปองเที่ยวที่ผมให้ไว้
ค่ะ ปองเที่ยว
เนี่ยผมให้ตัวนี้
ครับ
ค่ะอันนี้รอดูนะคะท่านผู้ชมว่าปองนี้จะออกมาไหม
มาล่องเวิงว่ามันสิเข่าบ่งวดที่26เนี่ย
ครับ
แต่ผมให้นักมาทางนี้ ไว้ก่อนนะ
เน้น6
ตัวร่องมันก็คือ8นี่แหละ
ค่ะ
แต่8นี่ใน4สูตรนี่ผมเฮ็ดมามันเข่า อยู่3สูตรมี8ติดหมดทั้ง3สูตร
โอ้ค่ะ
ครับ
มันบ่แม่นธรรมดาได้อท่านผู้ชมเพื่อที่คิด สูตรออกมาแต่ละสูตรมันก็ต้องคิดนะคะ
นี่เด้อ ใน4สูตรเนี่ย1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรนี่มันติด8มาใน1ตัว2ตัว3ตัวมันเด้อครับ
ค่ะ
โอ้แปดนี่มาหลายแมันบ่
หนึ่งสอง
ใน 4สูตรเนี่ยมันบวกลบคูณหารบ่คือกันจักสูตรเด้อครับอยู่ในเนี่ย4 ตัวเนี่ย
สามตัว ค่ะ ค่ะ
แต่มีบางเอิญอยู่ตัวนี้ กับตัวนี้มันมาส้นกัน
อืม
แถมไอ้
อ๋อ
ครับ
สูตรตัวนี้มันดันดิ้นได้อีกต่างหากมันดันมาตรงกันกับตัวนี้อีก
สูตรนี้กับอันมันคือกันเมื่อไรเนาะ6 7 8เนาะ
มันเฮ็ดมันคำนวณบ่คือกันนะครับ2ตัวเนี่ยคำนวณบ่คือกันเด้อ
คำนวณคนละสูตรว่างั้นเถอะคนละสูตรเลยแต่ว่าตัว
แต่มันหักดามาดงมาตรงกัน
ผลลัพธ์มันออกมาได้ตัวเลขตัวเดียวกันนะคะ
แต่8นี่มันมาเหมือนตั้ง3สูตรนะครับเนี่ย
ค่ะ
1 2 3นี่8 มันมาเหมือน
6 ก็มาสามสูตรได้สมชาย
6กับ1 2 3เอามาลองรุ่นกันเบิ่งว่าตัวที่ผมติ่งให้นี่มันสิมาวะ
โอ้บอกแบบนี้อัน6กับ8นี่มีโอกาสเข้าหลายได้เจ้าจากเบิ่งจากสูตรของเจ้านะ
ขอให้มันโดนแต่สูตรผมอย่างเดียวก็พอเดี๋ยวอย่าไปโดนของอื่นผมสิซื้อบ่ได้
ค่ะ โอ้นะคะท่านผู้ชม
ผมมักคักตัวเนี่ย
มักอีหกนี่บ่
ต
เมื่อยได้เลยแม่นบ่หกเนี่ย
ัวจับ
วิ่
ผมว่าผมเมื่อยได้สบายสบายเลย
ง6 แม่นบ่
เมื่อยได้สบายเลย
เน้นไปบนล่างเด้อเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่า มันสิกระโดดนะ
บนวิ่ง6ล่างวิ่งใด
ทั้ง6ทั้ง8วิ่งทั้งบนทั้งล่างไปเลย
สรุปแล้วงวดนี้
ผมก็บ่ค่อยมั่นใจปานใดเพราะว่าพักนี้มันอยากโดดแม้พักนี้
6กับ 8เลขเมื่อยได้นะคะท่านผู้ชม ค่ะ
หวยมันอยากโดดว่าหาผมติ่งเก้าให้ข้างบนมันก็ยังแล่นลงล่าง
อืมครับครับ
รู้สึกว่าพักนี้หวยมันสิ อยากแล่นอยากโดดอยู่ แต่ผมเต็งให้ตัวนี้2ตัวเลยฟันทุ่งเลย
ฟันธง46 48
ผมมักสี่แต่เลขจับถือผมว่าสี่เป็นลูกศรน่ะมันคือหานั่นแหละ
ครับ ครับ
แต่ผมมักคือว่าผมมันตรงกับความฝันผมนะผมเลยมักสี่เป็นประธานมัน
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจับเองก็ได้ค่ะอย่าเอาหามาจับเพิ่นกับว่าแต่ว่านี่เพิ่นจับให้นะคะ
แม่นครับผมไม่ได้ว่าแต่อันนี้ผมมักซื้อ
ท่านผู้ชมสามารถเอาชุดที่สมชายคิดมาสีสูตรนะคือเป็น ช่องข้างบนที่เพิ่นเฮ็ดไว้นั้นมี4 5 6 6 7 8อันนี้สูตรบนเอาตัวนี้ไปจับคู่ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เนาะแม่นว่าเจ๊ตังเข้าใจถูกบ่
ถ้าบ่มักผมจับก็จับเอาเอง
แต่ว่าแฟนคลับบอกว่าโอ้ยอย่าจับถอให้เซียนสมชายจับดีแล้วเพิ่นจะมีความชำนาญหลายกว่าเฮานะคะอันนี้ก็เบ้าเพื่อนะคะ บางคนก็ จับเองก็ได้
ลองเบิ่งครับลองถิ่มเจ็ดเบิ่งจากงวดกันนะบางครั้งก็ถิ่มกับพลาดอยู่เดิแต่งวดนี้ถ้าเฮาถิ่มเจ็ดลงออกไปมันตัวตัด
เนาะ แม่นบ่
มันสิเหลือหน่อยน่ะนะ
เจ็ดมันก็มาอีกอยู่มันก็บ่แน่พลาด
มันมาอยู่แต่มันบ่ถึกตัวเต็งปานใดเห็นไหม
ค่ะ
ตัวนี้มันกระปองนี่มันก็บ่เคยมาจักเทื่อ
อื ม
มันมาแต่สองปองนี่
อ๋อ แสดงว่าเล่นไว้กันจักหน้อยเอา
กะกันก็ได้ละผู้ใดไอ้ซับหนา
ถ้าใครอยาก ค่ะ
<laughs> ซับหนากะกันเอา
สรุป แล้วนี่เกตนี่จะบ่ค่อยมา จะบ่มา
แม่นครับกองปองนี่มันบ่มาเลย
ปองนี่มันบ่เข้าไงเพิ่นเฮ็ดให้สถิติให้เบิ่งปองนี่มันบ่ค่อยมา
ครับ
มันบ่มาเลย
บ่มาเลยล่ะ
จาก64มาตั้งแต่ต้นปีมาเลย
แต่มันก็บ่แน่ได้เนาะมันก็บ่แน่ได้เนาะ
ปองนี่บ่ได้มา ผมก็บ่ฮู้คือกันนะแต่ว่าฮู้ผมก็
ค่ะ <laughs>
โอ้ยบ่ได้มาขายปลาย่างกันเนาะ
ค่ะ นั่นล่ะท่านผู้ชมให้เข้าใจเด้อเข้าใจตรงกันคันฮู้ก็บ่ได้ขายปลาย่างคือสมชายเว้าแหละ
อืม อืม